พระอาจารย์ลิ่มทีฆปัญโย ท่านได้ถือข้อปฏิบัติ
ป้าแตนมาแล้วครับวิวมาแล้วครับเปิดเลยครับเปิดเลยนี่มาแล้ว
มาจากท่านพระอาจารย์สารผู้เป็นอาจารย์ ท่านยึดการฉันเพ
เอาทิ้งไงไหมเอาทิ้งใช่ไหมโอเคทิ้งหน่อย
ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างเคร่งครัด จวบจนถึงวาระสุดท้ายขององค์ท่าน ในช่วงสมัยที่ท่านพระอาจารย์ลิ่ม
หิว
หิวน่าจัดไว้รอแล้วครับจัดไว้รอแล้วข้าวฮะ
อยู่จำพรรษานั้น ท่านต้องอดทนต่อการคุกคามจากภัยของ
อ๋อมีหนังด้วยเหรอมีหนังด้วยใช่ไหม
มีหนังแล้ว
คอมมิวนิสต์เป็นอย่างมาก
ปิงกินข้าว
ท่านจึงได้รับการอาราธนาจากศรัทธาญาติโยมผู้เป็นห่วงท่าน
ถือไหมป้าแตนเอาลงไหมเอาลงไหม ครับ
ให้ลงมาจากถ้ำภูผาแอก
ข้าวแย่ละ
หิวข้าวหิวข้าว
เหนื่อยไหมครับบินมาไม่เหนื่อยครับ
มาจำพรรษาอยู่ใกล้กับหมู่บ้านกกอก
ไป แวะไปช้อปปิ้งกับป้าแตนมาไปโลตัส
พระอาจารย์ลิ่มทีฆปัญโย
ครับแล้วกินลูกชิ้น
ท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีข้อวัดปฏิบัติอัน
แล้วมีหนังด้วยเก๋จังเลย
ปิดประตูปิดประตูหน่อย
ดีงาม ศรัทธาสาธุชนจึงมีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก ท่านได้ละสังขาร
พี่ไปด้านนี้ครับ
จากโลกนี้ไปเมื่ออายุได้
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
48 ปี
ด้านนี้ครับด้านนี้ด้านนี้
27 พรรษา
เดินตรง
คุณชาไทยมาแล้วใช่ไหม
วัดถ้ำภูผาแอกบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารแห่งนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นับได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีความสวยงาม มีความสงบ มีความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม และมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านในแถบนี้ ให้ความเคารพเป็นอย่างมาก
อ้าวกินก่อนเลย <laughs> น้องให้ดองน้องให้ดอง
สวัสดีครับผม โอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยโอ้
อะไรมาด้วยกันแท้ๆมาด้วยกันแท้ๆ
มาเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ถึงครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
มาไฟเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เอาปลาส้มมันเป็นหมาพี่ เอาเข้าบ้านเข้าช่องไหว้พระก่อนนะเอาไม่ใช่อันนี้ใครเนี่ย
นิกออกไปนิกกี้นิกกี้ออกไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมนะแห่รำขบวนชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดเต็มเลยกกอกแตกแน่เลยแม่
ช่วงเช้าใช่ไหมครับ
ฟาดตรงนี้
ช่วงไหนครับช่วงเช้า
เขาบอกประมาณ9 โมง
9 โมงอ๋อ9 โมง
รำหน้าขบวนกับคุณชาไทยนะครับ
ครับ
แล้วทานข้าวกันยัง แล้วจะมีอะไรบ้างอ่ะ
นี่ส้มตำส้มตำมานั่งเลยก็ได้
ไม่ใช่เนี่ย
หลวงปู่สอน วัดภูค้อ
พี่นันทนาการจากคุณน้ำฟ้านะฮะภรรยาเมียหมอปลาเขา
บ้านหนองมะนาวตำบลผาแอกอำเภอ
เห็นพี่อุ๊บถึงกระเป๋าเน่ามากเขาให้ใหม่โอ้ใจมาก
เมืองหลวงจังหวัดมุกดาหาร หลวงปู่ดิ้นท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สอนที่นั่น
มูลค่าเท่าไหร่ ถ้าทางจะหลายพันอยู่เนาะ
หลังจากหลวงปู่
มีกระเป๋าใหม่
เออ
สอนท่านมรณภาพ
ชอบสีดำมาก
เออครับ
อาจารย์ดิ้นก็มาสร้างวัดแห่งนี้
สปปลาวครับหมุนอ๋อ
สวยเลย
ก็อยู่มาเรื่อยๆ
คุณน้ำฟ้าให้
อืม
จนกระทั่งมีพุทธศาสนิกชนตลอดถึงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
ครับ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้คงจะนอนแถวๆนี้เนาะแล้ว
ครับ
ให้ความเคารพนับถือเป็นจำนวนมาก
ก็ เช้าก็เตรียมตัวทำบุญแล้วก็รำนะฮะแล้วก็บินกลับตอนบ่าย
เพราะว่า ตามปกติ
3 เพราะมีงานเดี๋ยวมาอีก
ข้อวัดการปฏิบัติของท่านพระอาจารย์ดิ้นท่านก็ยึด
14 มางานที่นี่อีกนะฮะเพราะเจ้าภาพจ้างพี่อุ๊บมาด้วยเห็นบอกมีงานที่นี่
มาจากท่านพระอาจารย์สอนซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่าน
มี โชะชึ่งชึ่งกัน
ท่าน
ก็จะพาทีมมาอีกนะฮะแล้วก็
ปฏิบัติฉันเจ ท่านฉันเจ
ปีหน้ามีชัยภูมิ
จริงๆมีแต่เกลือกับ
30 31 วันที่1 2คิวป้าแตนอยู่กับพี่อุ๊บมาเลย 4-5 งาน
ผลไม้เปลือก
เงินแสนอยู่ใน
อืม
มัน
มือเลยคิววิ่งลอกกันเลยนะขึ้นเวทีกับจินตลาด้วยแล้วก็
อย่างนี้เป็นต้น ท่านฉันเป็นหลัก ฉะนั้นที่วัดผาแอกแห่งนี้ตลอดถึง
มีวันที่ 5 ธันวางานโอท็อปพี่ไมค์กลาง
ตั้งแต่ท่านพระอาจารย์ดิ้นท่านมา
อืม
วันนะฮะของดีพี่ไมค์
อยู่มาสร้างจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อ๋อพี่ไม้บ้านผม
18 มกรามีอีกงานวัดที่ชัยภูมิ
พระที่มาอยู่จำวัดใครจะมา
อำเภออะไรที่มันใกล้กว่าหนองบัวแดงนะฮะก็เดี๋ยว
อยู่ที่นี่เขาจะห้ามเอา
อ๋อ
จะอัปเดตให้ทราบอีกนะฮะแล้วก็จะถ่ายซีรีส์น่าจะวันที่1เดี๋ยวดูคิว
ขึ้นมาหนึ่งน้ำปลาปลากระป๋องก็ไม่ได้ นะ มีตั้งแต่พวก อาหารเจทั้งนั้นตรงนี้ท่านมาอยู่แล้วท่านก็
เล่นเป็นพ่อแม่นางเอกพี่อุ๊บเล่นด้วยซีรีส์ช่อง
ปฏิบัติ
5 ซ้าย
อ๋อ
มาเรื่อยและศรัทธาญาติโยมมา
มือ ซอย 3แยก 2หนังผี
อยู่จำ
อ๋อ
<laughs> เล่นเป็นพ่อแม่พระเอก
ศีลภาวนากับท่าน
อ๋อครับ
ทั้งผัวทั้งเมียให้เล่นคู่กันเลยเงินทอง
ท่านก็ได้สร้างเสนาสนะให้พวก
<laughs>
คือ
ลูกศิษย์ลูกหาได้อยู่อย่างที่เราเห็นนี่แหละ
งานลุงพลเราก็เอาป้าแตน
นี่ก็ต่อมาท่านก็ได้
ไปแทรกไม่ต้องไปเล่นกับใครเล่นกับเมียตัวเองไปเลย
สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่
สบายๆเล่นเป็นตัวเองเล่นเป็นลุงพลป้าแตนเลยนะครับ
เพราะอาศัยแรง
เป็นซีรีส์ช่อง 5นะฮะที่จบในตอนน่ากลัวมากพี่อุ๊บเล่นด้วย
ศรัทธา จาก ญาติโยมแล้วก็ทำบุญกำลังหลัก
พี่อุ๊บเล่นเป็นเจ๊สาม
ต่อมาท่านก็
เป็นเจ้าของร้านกาแฟชอบเมาส์มอยใส่ทองบ้าผู้ชาย
มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งญาติทั้งโยม
ชอบนินทาชาวบ้านรวย
ทั้งพระสงฆ์องค์เจ้ามาอยู่
นะแล้วก็
ด้วยกับท่านเป็นจำนวนมากพอสมควร
เบื้องหลังเป็นคนขายเนี่ยขายหวยเป็นเจ้ามือไฮโล
และอยู่มาในยุคหนึ่ง คอมมิวนิสต์กำลังมีอิทธิพลอยู่แถวนี้ เขาก็ไม่อยากจะให้อยู่
<laughs> มันตรง character ตรงด่าเก่งปากจัดใส่ทองมันได้นะฮะ
ตรงพระแห่งนี้ เพราะว่ามันจะมีปัญหา
เออ
แต่ไม่ได้เป็นเจ้ามือ
หลายอย่างก็อาราธนานิมนต์ท่านลงมา
นี่ครับ
นะฮะ
อยู่เป็น
พี่อุ๊บอยู่นี่นะฮะ
ซื้อ <laughs> นะครับแล้วก
เสนาสนะอยู่ติดกับหมู่บ้าน
็ วันที่ 30ส่วนใครจะไปเพราะว่า
อ ยู่ปาก
ไป
ห้วยน้ำลาย
งาน วันที่ 30
ผมตามครับ
อยู่ปากในหมู่บ้าน
31นะฮะทางลูกค้าบอกป้าแตนลุงพลต้องหล่อต้องสวยเป็นชุดไทยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็เป็นร้าน
ท่านก็ได้ไปพัก อยู่จำพรรษาอยู่นั้น ในระยะหนึ่งแล้วท่านก็กลับขึ้น
ให้เขาไปเลือกชุดเลยก็เดี๋ยวแจ้งน้องๆให้เปิดไปถ่ายเพราะจะมี
มาจนถึงวาระสุดท้ายท่านก็มามรณภาพ
ภาพสวยๆคือ
เมื่อปีพ.ศ.
ป้าแตนกับลุงพลมาทำงานพี่อุ๊บต้องสวยต้องหล่อไม่งั้นเดี๋ยวเสียชื่อนะครับ
2515 อยู่ปีนี้ท่านก็ได้
ใช่ใช่
ยูทูบตามไปได้ไหมครับ
ได้
อยู่
ก็เดี๋ยว
<chuckles>
ได้
ให้ที่อยู่ให้อะไรกันไปอัปเดต
ฉะนั้นจัดว่าเป็น
อ๋อ
กัน
สถานที่
ครับผม
นะฮะ
สำคัญอีก
ก็วิ่งลอกกันเลยวันนั้น
แห่งหนึ่งของ
วันที่30 มีงานหนึ่งวันที่ 31 2 งาน
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัด
ครับ
จริงๆมี 3 งานอีกงานหนึ่งไม่ไหว
มุกดาหารใกล้กับบ้านลุงพลใกล้กับบ้านป้าแตน
2 งานพอ
นะ
อืม
ตอนนี้กำลังโด่งดัง
อะไรนะครับ ได้ก็เดี๋ยวพี่อัปเดตให้
<chuckles>
ก็ให้ความ
เดี๋
วันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งที่ไหนครับ
ยว วันที่1 กองถ่ายละครเดี๋ยวสตูดิโอแจ้งส่วนวันที่
ให้การเคารพ ในสถานที่แห่งนี้ ด้วยความสำรวมระวัง
2ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงรถตุ๊กตุ๊ก
สำหรับใน
อ๋อ
ลุงพลเป็นคนขับรถตุ๊กตุ๊กที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
สถูปเจดีย์ของหลวงปู่ดิ้นก็มี
โอ้โฮ
ส่วนพี่อุ๊บเป็นนางเอกเป็นสาว
ท่านมาจุดธูปแล้วก็อธิษฐาน
เป็นนางแบบเปรี้ยว
<chuckles>
และในชั่วระยะ
นะแล้วก็
เวลาไม่ถึง 2 เดือน
ชอบคนขับรถตุ๊กตุ๊กก็
กลับพลิกชีวิตจาก
จะเหมาจะจองจะนั่งรถตุ๊กตุ๊กทุกวันเพลงน่ารักน่ารักของหลานหลิววริศราเป็นเพลงสร้างสรรค์สังคมน่ารักรถตุ๊กตุ๊กเด็กอายุ10
ชีวิตที่ทุกข์ยากลำบาก กลายมาเป็น
ขวบร้องน่ารักมากนะลุงพลก็จะเป็นแปลงโฉมเป็นคนขับรถตุ๊กๆเลยต้องรอ
โด่งดังเลยทีเดียว จำตามที่เราได้ทราบกันนี่แหละ ท่านได้ อยากจะขึ้นมากราบมาสักการะบูชาก็
น่าจะถ่ายแถวเขาบอกว่าแถวปทุมธานีจะมี
ขึ้นมาด้วยความสำรวมระวัง
ปทุมก็เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงก็
อธิษฐานจิตตั้งจิตตั้งใจมานะ
ได้ครับก็เดี๋ยว
อันนี้ก็คือสถานที่สำคัญของ
30ติดกันเลยยาวเหยียดเลยนะฮะ
โอเค
วัดผาแอก
ตรงนี้ นะครับได้
บ้านก
และเห็นวันนั้น
กอกแห่งนี้
ใน Facebook เห็นคุณกับคุณอัมพาภูสิทธิ์เรื่องขึ้นบ้าน
ยังมีถ้ำพระอีกตรงหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปชมถ้ำพระ
เดี๋ยว
ใหม่
อยู่ด้านหลังไปก็เป็นที่โรงครัว
30 อัมพาภูสิทธิ์จะมาเจอลุงพลป้าแตนด้วยแล้วจริงๆวันจะมีเซอร์ไพรส์
สำหรับ ญาติโยมที่มาทำโรงครัวให้กับหลวงปู่
จริงๆวันที่ 1 พี่จะพาลุงพลป้าแตนไปไหว้พระเอกตลอดกาลคุณสมบัติเมธานี
ท่านก็จะ มีความ เข้มข้นในสมัยก่อน
ซึ่งจะให้ศีลให้พรเดี๋ยวดูคิวอีกทีนึงซึ่ง
โยมที่มาทำ โรงครัวท่านต้องมีผ้าคลุมศีรษะมีอะไรต่างๆ
มันยากมากนะพระเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคุณสมบัติเมธานี
ท่านก็ มาตรการ
จะทานข้าวกับลุงพลป้าแตนและให้ศีลให้พรเดี๋ยวดูเวลาเพราะว่า
เกี่ยวกับเรื่อง อนามัยพอสมควรแต่ท่าน
ประสานงานดรสุรินทร์เมธานีที่สนิทกับพี่อุ๊บเป็นลูกชายเพราะว่าถือว่าเป็น
สันเจตลอดชีวิตขององค์ท่าน จัดว่าเป็นพระที่
สุดยอด
มีข้อวัดปฏิบัติยึด
กูรูวงการบันเทิงแล้วมันคือการที่ลุงพลป้าแตนเข้ามาวงการบันเทิง
ปฏิปทาอยู่ตามดงตามป่า ในสมัยก่อน
มันต้องมีแบบผู้ใหญ่
สมัยก่อนนั้น ยุคที่ท่านอยู่
ที่คร่ำหวอดที่เป็นที่คนนับถือให้ศีลให้พรนะฮะ
ถนนหนทาง จาก ถนนไปพัฒนานี้ยังไม่มี
ด้วยบารมีที่ว่าได้เจอคุณสมบัติสุดยอดแล้วก็เดี๋ยวกำลังนัดนะฮะ
มีแต่ทางเดิน ทางล้อก็ไม่มีทางเกวียนก็ไม่มี
ก็จะได้ให้ศีลให้พรให้คำแนะนำในการวงการบันเทิงเป็นสิริมงคลด้วย
มีแต่ทางเดินแล้วก็คนหาบสิ่งของ ลงไปอำเภอเต่างอยไปบ้านเต่างอยไปบ้านบึงสา
นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวก็คงมีหนังใหญ่อะไรเข้ามา ที่ถึงบอกว่าตอนนี้ก็ช่วยเป็นที่ปรึกษาทำอะไรก็คุยกันนะครับ
แล้วก็ไปทางเขาวง
ครับ
ไม่ต้องห่วงพี่อุ๊บรักดูแล
แล้วก็ไปทางดงหลวงนาแกจะเดินทั้งนั้นจุดนี้
น้องชายน้องสาวคนนี้เต็มที่ดันเต็มที่เลย
จะไม่มีทาง
มี
ครับ
ล้อทางเกวียน
หมอปลามีพี่อุ๊บมีทนายรับรองลุงพลเราอยู่ได้ยาวนานแน่นะฮะ
ฉะนั้นจึงจัดว่าทุกข์ยากลำบากพอสมควรแต่ครูบาอาจารย์ท่านสาะแสวงหา
เราก้าวไปด้วยกันเดินไปด้วยกันและทำด้วยใจนะฮะ
ที่สงบระงับท่านก็ชอบอยู่อย่างนี้ เรามากราบมาไหว้มาอธิษฐานจิต
คือ ทำให้หมู่มารศัตรูสิโรราบ
ก็ ทุกท่านจะต้องให้ความ
ด้วยความดีของพวกเรานะฮะเพราะพี่ชอบและพี่เป็นคนที่จริงพูดจริงทำจริงโหนจริง
สำรวมระวังเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่เมียทาซาน
พ่อปู่คำพาท่านมาปั้นไว้
แต่ทำจริงพูดจริงไปทุกที่นะฮะตรงนี้ถือว่า
หลวงปู่ลิ่มก็มาปั้นทีหลังอีก
เราทำแล้วเรามีความสุขเราได้มาเจอเขาเราก็มีความสุขนะฮะตรงนี้ไม่เคยรู้จักอาจจะเป็นเขากำหนดมา
เป็นพระไม้พระเก่า ที่เรียกว่าถ้ำพระ แต่นอกนั้นก็เป็นกุฏิที่พักท่านกุฏิ
เพชร หมอปลาอยู่เพชรบุรีพี่กรุงเทพ น้องอยู่ที่นี่กันแต่เราได้มาเจอกันได้รู้จักกันนะฮะ
อืม
มันก็ทำถึงว่าโชคชะตาเขาลิขิตมานะฮะก็ตอนนี้ ก็บอกเขาว่า เอางานเอาเงินแล้วทำบุญเยอะๆสิ่งดีๆจะเข้ามานะตรงนี้บอกเลยไม่ต้องไปสนใจใครนะครับ
อยากเห็นชุดคุณอุ๊บพรุ่งนี้จังเลย
เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์
<laughs> สบาย
กกอกจะต้องแตกแน่สั่นสะเทือนทั่ววงการ <laughs> สวยก็เตรียมไว้เต็มที่ตรงนี้ นะครับ
โอเคครับ
โอเค
โอเคนะ
ขอบคุณนะครับ
เอาครับเดี๋ยวให้พี่อุ๊บได้ทานข้าว
จะได้พักเหนื่อยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
มานั่งที่ได้พี่อุ๊บครับ
เออนะเดี๋ยวพี่อุ๊บเขา
ครับ
พักผ่อนนะครับ
ช่วงนี้
นะ
หลังจากนี้ไปก็ประมาณ
สวัสดีครับผมบสิคำต้อยนะครับ
6-7 งานนะ ยาวเหยียดถึงต้นปีหน้าเลยคิวไม่ให้ว่างเลยเนี่ย จะได้
คิวยาวคิว
ตอน
เก็บเงิน
ยาว
นี้ผมอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
เยอะๆมาให้ลูกน้องโอมน้องน้ำมนต์นะฮะ
ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวบ้านค้อสูงตำบลกกตูม
แล้วพี่ก็บอกเลยนะ ดังแล้วอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าเปลี่ยนใจนะไม่งั้นทัวร์ลงต้องรักป้าแตนมาก
อำเภอดงหลวงพี่น้องเอ้ยจะพาไปขึ้นภูเขา ไปเบิงไปชมวัด
อ๋อ
ๆเพราะกลัว
เบิง
ไม่กลัวใจลุงพลกลัว
ก่อนลำผู้ไทยนะครับชิมอาหารรสเลิศ
อีพวกดาราในวงการจะมาจิกเตะมาจกมาจิกไม่ได้
แซ่บ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ตบเลย
แซ่บเขาอะไร
เออ
อำเภอดงหลวงมีแต่ผู้ไทย
งานแน่นตลอดเลย
เพราะว่า แน่นนะงานแน่น
อืม
แฟนคลับแน่นยูทูบเบอร์แน่นอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน เราจะก้าวเดินไปด้วยกันเพื่อชื่อเสียงและเงินทองเฮ้ เฮ้ โอเคครับ
จะกินข้าวไหมครับผม
ทานข้าวทานข้าวทานข้าวอ่ะพี่อุ๊บทานข้าว
โอเคครับพี่ไปทานข้าวนะครับ
อ่ะพี่อุ๊บ
หาเสียงเลย
เออ
ทานข้าวพี่ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นรายการกินไปบ่นไป
กินไปบ่นไป
กับเจ๊อุ๊บ กินไปบ่นไปกับพี่อุ๊บนะครับผม